เส้นมะละกอของเรากรอบเด้งสวัสดีค่ะพบกับครัวอร่อยใบยเจ๊ปานอีกแล้วนะคะวันนี้เจ๊ปานมีเคล็ดลับง่ายๆในการทําให้เส้นมะละกอเวลาเอาไปตำส้มตำเนี่ยจะกรอบเด้งกรอบนานแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะเราจะมาเตรียมมะละกอดิบนะคะล้างทําความสะอาดให้เรียบร้อย ตัดหัวแล้วก็ปอกเปลือกนะคะทําความสะอาดให้เปลือกเขาสะอาดเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะมาซอยเป็นเส้นเพื่อนๆจะใช้ที่ซอยแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือวิธีเอามีดมาสับแบบนี้เพื่อนๆถนัดแบบไหนเลือกได้เลยนะคะทำอร่อยเหมือนกันค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆเราจะเตรียมมะนาวไว้1ลูกนะคะหั่นแล้วก็เอาเม็ดออกให้เรียบร้อยค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะเตรียมน้ำหนึ่งกะลามังนะคะแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ลงไปเลยค่ะตามด้วยบีบมะนาว1ลูกที่หั่นรอเอาไว้นะคะ คนให้ทั่วจนน้ำในกะละมังเย็นจัดค่ะนำเส้นมะละกอที่เราซอยนะคะนำมาแช่ในน้ำเย็นจัดนี่เลยค่ะคุกเขาให้เขาโดนความเย็นให้มากที่สุดนะคะแช่ต่อในน้ำเย็นประมาณ10นาทีค่ะเสร็จแล้วนำกระชอนมากรองมะละกอให้เขาเสด็จน้ำนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเส้นมะละกอของเรากรอบเด้งน่าทานมากเลยค่ะถ้าเราทำปริมาณมากเราเก็บใส่ถุงได้เลยนะคะเพื่อนๆนำมาใส่ถุงแล้วก็ปิดปากถุงให้ถุงเขาพองๆแบบนี้เลยนะคะเก็บไว้ทานได้นานเลยค่ะเพื่อนๆกรอบอร่อยไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เท่านี้ก็ได้มะละกอกอบกรอบเด้งๆใสๆแล้วนะคะเพื่อนๆชิมแล้วอร่อยมากเลยะครับเพื่อนๆอกรอบมากอร่อยเจ๊ปานขอตัวไปตาส้มตําก่อนนะคะเพื่อนๆลองทําดูนะคะเคล็ดลับง่ายๆในการที่ทําให้เส้นมะละกอกกรอบอร่อยฝากติดตามครัวอร่อยใบเจ๊ปานด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ